สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่รายการปูพระเครื่องนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ เรามีภารกิจเรือโยงเรือลากจูงเรือโป๊ะสินค้าไปด้วยกันนะครับ วันนี้นะครับผมเปิดฉากมา location ผมอยู่บนสะพานข้ามแม่น้ำนะครับ เจ้าพระยานะครับ เท้าความแบบนี้เดี๋ยวผมเท้าความให้ฟังแบบนี้นะครับว่าเมื่อวันเสาร์นะครับ วันอาทิตย์นะมันเป็นเรื่องราวของพระเครื่อง แล้วผมกำลังจะเดินทางไปทำเรื่องราวของหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ ที่มีวัตถุมงคลชุดใหม่ออกมา ผมมองมาเห็นนะครับ ชุดเรือกลุ่มนี้นะครับ เป็นเรือหนักนะครับ จับกันมา3พวงนะครับ ผมก็เลยจอดรถแล้วก็ ขึ้นมาบนสะพานนะครับ เพื่อจะถ่ายทอดเรื่องราวชุดนี้ไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ แต่ผมไปลัดคิวนะ ผมลัดคิวเอา พี่ที่เขามาที่ผมไม่เคยเห็นนะที่ว่าเป็นเรือ ประจำถิ่นด้วยนะครับ ขึ้นให้ดูไปก่อนนะ ส่วนอันนี้เป็นตอนแรกเลยที่ผมเจอนะครับ แล้วผมก็เลยวันนี้เอามาเล่าเป็นเรื่องราวให้ได้รับชมกันนะตอนมาเนี่ย เห็นเรือโยงไม้เนี่ยอยู่หลังสุดเลยนะท่านผู้ชม แล้วพี่แกน่ะเร็วมากแรงมากครับ แกลูดขวานะ แล้วแซงจากท้ายขบวนน่ะขึ้นมานี่ตอนนี้อยู่นำหน้านะท่านผู้ชมครับ แล้วก็ เรือโยงไม้เนี่ยสวยนะท่านผู้ชม แล้วก็มันมี ไงอ่ะมีเหมือนที่บังแดดด้วยอ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวดูด้วยกันนะ มีเหมือนที่บังแดดด้วยนะครับ เวลาแดดมันมาทางฝั่งซ้ายมือของท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหมครับท่านผู้ชมเขาคิดเขาออกแบบมาเห็นไหม เก๋ไก๋เลยนะเท่เลยนะเขาเป็นเหมือนผ้าใบอ่ะยื่นออกมาเห็นไหมครับ นี่ไว้กันแดดนะ โอ้ผมเพิ่งเคยเห็นตอนเขากางออกมาแบบนี้นะครับมันน่าจะกันแดดกันฝนได้นะ อะไรประมาณนี้นะครับ สวยนะ สวยเลยแรงด้วย ดูลูดมาจากหลังสุดอ่ะท่านผู้ชมคิดดูเดี๋ยวแล้วขึ้นมาหน้าแล้วสับระยะห่างเยอะเลยนะ ลำที่2นะครับ เดี๋ยวผมกำลังจะปล่อยคลิปออกไปนะเนี่ยครับที่เห็นอยู่ตรงนี้นะขาวๆเนี่ยลำที่2นะครับ เดี๋ยวปล่อยคลิปออกไปนะครับ อันนี้เป็นเรื่องราวที่เจอเขานะครับ แล้วเรามาพูดคุยกันเนาะพูดคุยกันก่อนชมบรรยากาศด้วย อันนี้เป็นบรรยากาศสองฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ นี่เป็นไงครับท่านผู้ชม นี่ใกล้ๆเลย นี่วิ่งเร็วด้วยเนาะหายไปแล้ว เดี๋ยวตามไปชมนะครับว่าผมจะตามไปตอนที่เขาเลี้ยวได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเขาดูจากการวิ่งเขาวิ่งเร็วนะเขาวิ่งเร็วเนี่ย ไม่รู้ว่าจะทันกันไหมนะครับ แต่สองลำหน้าน่ะสองลำที่อยู่ข้างหลังเนี่ย รับรองได้ว่าทันแน่นอนนะครับ และส่วนลำท้ายนะไม่ต้องถามเลยว่ามีพละกำลังเท่าไหร่นะเพราะว่าทางพี่ออกไปให้ชมเมื่อวานนะโอ้เมื่อวานเร้าใจมากนะ ผมดูนั่งเก่งเลยนะ ส่วนพี่ลำนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยว ทำตามออกมา อาจจะได้ชมมันตอนเย็นๆเลยก็ได้ครับท่านผู้ชมจะได้ไม่ ไม่พลาดไม่พลาดไม่ต้องรอคอยนานนะเดี๋ยวผมทำให้เพราะว่าชุดนี้มันมาด้วยกันน่ะ3 พวงนะครับจับกันมาแล้วก็พี่ลำที่อยู่ลำสุดท้ายสุดผมเอาขึ้นมาให้ชมก่อนนะเพราะว่าไง <laughs> ว่าผมชอบไงผมเห็นแล้วผมตื่นเต้นนะผมก็เลยเอามาให้ชมกันก่อนนะครับแต่เดี๋ยวชุดนี้ยังไงเดี๋ยวชมไปพร้อมๆกันพี่เขาลากมานะครับมีบรรยากาศนะสวยๆแบบนี้นะครับแม่น้ำเจ้าพระยาครับ จุดนี้ รอมาพักหนึ่งครับ พี่ๆเขาก็จะค่อยๆไหลกันเข้าใต้สะพานนะแต่ว่า เรือไม้อะเรือโยงไม้เมื่อกี้ที่มาเร็วมากๆอ่ะฉิวเดียว ผมลงจากสะพานฝั่งนู้นนะครับแล้วก็ข้ามมาขึ้นสะพานฝั่งนี้เพราะว่าสะพานอ่ะมันเป็นสองฝั่งมันข้ามไม่ได้มันเป็นถนนอยู่ข้างบนสะพานด้วยนะครับก็เลยต้องวิ่งขึ้นลงอย่างเงี้ยพอขึ้นมาอีกทีนึงเรือไม้โอ้โหเร็วมากแว้นไปแล้วหายไปแล้วนะครับผม ก็เป็นชุดนี้นะเดี๋ยว ลำเนี้ยนะครับที่กำลังออกมาจากใต้สะพานเนี่ย เดี๋ยวผม จะตัดต่อแล้วลงให้ท่านผู้ชมได้ชมนะตอนที่เขาไปตรง วังน้ำวนว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ เบื้องต้นก็เป็นชุดเรือโยงสีขาวนะผมว่านั้นจะเป็นชุดที่ผมเคยถ่ายได้นะตอนฤดูน้ำหลากหรือเปล่านะครับเพราะว่าพี่เขาเป็นชุดเรือสีขาวอ่ะเขาจะมาแบบชุดเดียวกันเลยนะและสีขาวเหมือนกันแล้วก็มีชุดที่พี่เขาเป็นสีฟ้าอันนั้นเขาก็มาเป็นทีมงานสีฟ้านะกระเตงคุ้งกระเตงข้างอะไรเขาเป็นสีฟ้าหมดแล้วก็โยงหน้า 3-4 ลำส่งท้าย1ลำเป็นสีฟ้าหมดสีขาวก็เหมือนกันนะตอนนั้นผมเคยถ่ายได้นะเป็นโยงหน้า5ลำนะก็เป็นสีขาวทั้ง5ลำเลยแล้วก็มี ส่งท้ายลำนึงก็เป็นสีขาวด้วยนะครับเหมือนเขามาเป็นทีมเลยอ่ะเป็นบริษัทเป็นทีมงานเดียวกันอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ล่องมาเรื่อยๆนะครับนี่ ช่วงนี้ท่านผู้ชม เนี่ยแต่ว่าอันนี้น้ำมันนิ่งนะน้ำมันนิ่งแล้วก็ระดับน้ำน่ะมันไม่สูงท่านผู้ชมยังจำตอนช่วงฤดูน้ำหลากเราได้ไหมครับ น้ำเนี่ยมันจะขึ้นมาเนี่ยเลยตอหม้อตรงนี้มาอีกนะเลยตอหม้อของสะพานมาอีกจำได้ไหมครับท่านผู้ชมแล้วเวลาเรือเนี่ยมาใช่ไหมครับช่องว่างระหว่างเรือโป๊ะกับตรงสะพานนะครับ ที่เรือเบาบางลำบางจังหวะที่มาต้องเอาน้ำอ่ะบรรทุกใส่เข้าไปเติมน้ำเติมน้ำเติมน้ำเข้าไปเพราะว่าให้เรือโป๊ะอ่ะมันต่ำลงนะครับจะได้ลอดใต้สะพานได้ถ้าระดับน้ำมันขึ้นนะครับ อันนี้เป็นเรือหนักเนาะเขาก็เลยใส่เข้าไปได้เลย แต่ว่าท่านผู้ชมเรือหนักก็จริงนะ มันก็ต้องค่อยๆเห็นไหมครับค่อยๆ control นะเวลาเข้าน่ะมันไม่งั้นซ้ายขวามันเข้านู่นนะตอหม้อสะพานน่ะเรียบร้อยเลยนะท่านผู้ชมนะ <laughs> ไปไหนกันไม่ได้นะทีนี้ติดแงบเลยนะเขาเลยต้องมีทักษะนะครับแล้วก็มีความสามารถมีประสบการณ์ของพี่ๆที่เขาเดินเรือ ที่เป็นโยงหน้าด้วยนะครับเพราะว่าโยงหน้าเนี่ยคอยดึงออกไปนะแล้วบังคับทิศทาง ด้านหน้าของเรือโป๊ะนะส่วนเจ้าเรือส่งท้ายก็คอยบังคับหลังอ้าวนี่เห็นไหมครับ นี่ท่านผู้ชมผมพูดไปนะ อย่างที่ผมบอกเกริ่นๆไว้เลยคือพี่เขามาเหมือนเป็นทีมงานอ่ะเขาจะเป็นชุดเขาอ่ะนี่วันนี้เขามีส่งท้ายมาด้วยนะครับแสดงว่าเขาล่องกันมาตั้งแต่จุดเริ่มต้นอ่ะที่เขาลงของกันเสร็จอ่ะเขาก็มีชุดอย่างนี้มาเลยเพราะปกตินะครับนี่โอ้ท่านผู้ชมนี่เดี๋ยว เรือไม้ครับนู่นเห็นไหมท่านผู้ชม นู่นเดี๋ยวผมซูมไปนั่นเห็นไหมครับจิ๋วๆลากไปนั่นอยู่บนผืนน้ำนะครับอยู่บนแม่น้ำตรงนั้นจะไปผ่านตรงป้อมเพชรแล้วนะ เขาจะเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายไปนะครับเพราะดูจากทิศทางของเรือนะครับเรือโยงที่ลากไปเขาจะเลี้ยวไปทางป้อมเพชรครับขึ้นไปทาง ป่าโมก ไปนครสวรรค์ไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไปเอาทรายน่าจะไปเอาทรายนะครับเอาหินเอาทรายเอาอะไรลงมานะครับเลี้ยวซ้ายไปไวมากนะ ลำนี้เพิ่งลอดสะพานนะ เรือโยงไม้สับหายไปเลยนู่นแล้วเลี้ยวเลยด้วยโอ้โหสุดยอดเอากลับมาพี่คนนี้ก่อนที่ลำนี้ก่อนนะอย่างที่ผมเกริ่นไป อย่างที่บอกไปนะครับว่าเขามานี่นะครับเดี๋ยวดูเห็นไหมครับ เขามีทีมงานมีส่งท้ายมาเลยเนี่ยติดส่งท้ายมาด้วยเลยนะครับตั้งแต่ที่เขามาน่ะแล้วเป็นสีขาวเหมือนกันด้วยนี่เห็นไหมผมซูมเข้าไปให้ดูนี่นะเหมือนกันเลย เรือเหมือนกันเลย อย่างที่มาตอน ฤดูน้ำหลากอะท่านผู้ชมลองคิดดูนะครับ มีโยงหน้า4 ลำ 5 ลำนะถ้าเป็นสีเหมือนกันหมดเลยกระแตงข้าง โป่งท้ายอะไรเหมือนกันหมดเลย แล้วมันก็เลยเป็นผมมีคลิปเก่าๆด้วยนะคลิปเก่าๆรู้สึกว่าผมจะทำไว้เป็น อะไรโยงหน้า5 ลำมาสีขาวอะไรเนี่ยลองท่านผู้ชมลองไปย้อนดูได้นะ ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ๆนะครับแล้วมากดติดตามผมไว้แล้วนะครับแล้วทีนี้ อยาก ชมว่าหูมันเล้าใจแค่ไหนนะว่ามันอะไรแค่ไหนลองไปย้อนดูคลิปเก่าๆผมได้นะครับตั้งแต่ที่ฤดูน้ำหลากมานะ แล้วท่านจะพบกับความระทึก ผมเรียกงี้ดีกว่าความระทึกนี่เดี๋ยวโอ้โหเมื่อกี้กำลังจะบอกระทึกนี่ระทึกเลยมาแล้วนี่ จำได้ไหมท่านผู้ชมจำได้ไหมที่ลงไปเมื่อวานนี่ลำนี้เลยมีพี่ เขาก็ติดตามผมอยู่นะครับแล้วเขาก็ให้ข้อมูลหลายหลายอย่างแล้วนะเมื่อวานเขามาให้ข้อมูลอีกนะครับว่าเขาบอกว่าเป็นเรือประจำท้องถิ่นด้วยนะ ผมก็เลยอ๋อใช่เลยเพราะว่าทางฝั่งอยุธยาบ้านผมอ่ะไม่มี ตั้งแต่ผมทำคลิปมาผมก็ยังไม่เคยถ่ายเรือที่เป็นลักษณะแบบนี้ได้นะครับมันก็เป็นอะไรที่แปลกตาดีนะครับ แล้วก็สวยงามด้วยนะผมก็เลย อยากเอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมเหมือนกับ ตอนนั้นที่ไปเจอเรือโยง2ชั้นอ่ะนะ วิ่งมาที่อยุธยาแต่เข้ามาภายในตัวข้างในไม่ได้นะครับเพราะว่ามันสูง มีพี่ๆเขาให้ข้อมูลแล้วนะครับเขาวิ่งอยู่รอบนอกแล้วก็กลับไปที่ปากน้ำนะครับสมุทรปราการออกทะเลออกอ่าวไทยนะผมก็ตามไปเจอที่ตรงสมุทรปราการไปส่งเขาที่จะออกทะเลแล้วทีนึงนะครับก็นั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะว่าทำไมเขาถึงมาเข้ามาอยู่ ในตัวใน อยุธยาในเขตที่ผมอยู่ได้นะครับเพราะว่าเขาเรือมันสูงนะเขาลอดใต้สะพานมาไม่ได้มันเป็นจังหวะนะครับนี่ แล้วก็มาเจอลำนี้อีก ของแปลกอีกสวยงามด้วยแล้วก็ถ้าถามว่าพละกำลังมันเป็นเช่นไรนะเมื่อวานเราได้เห็นกันแล้วนะสุดยอดไหม ผมเองนี่นั่งลุ้นนะตัวเก่งเลยนะ ดูพูดถึงแล้วคิดถึงนะ ต้องไปเจอกันที่โค้งตัวเอสอีกสักทีหนึ่งนะว่าโอ้โหพี่เขาจะแน่นอนขนาดไหน ยิ่งเป็นช่วงขาลงมานะโค้งตัวเอสอะขาลงมาจากนครหลวงอะวันนั้นเล้าใจเลยท่านผู้ชมนี่อันนี้ผมว่าที่เขาบอกว่าเขามาจากทะเลอะเพราะว่า เขามาไกลมั้งครับเขาก็เลยแบบใส่ของมาเต็มที่เลยเนาะ ท่านผู้ชมว่าไหม คือใส่มาแบบเต็มๆมาเนี่ยสี่ช่วงของเรือโป๊ะนะ หนักด้วย ปิ่มน้ำด้วยโอ๊ะโอ๊ะนี่เห็นไหมถ้ามาแบบนี้เนี่ยโดยปกตินะที่เขามากันถ้าไม่ใช่แบบบริษัทนะแบบที่เหมือนสีขาวเมื่อกี้นะครับเขาจะเป็นโยงหน้านะมาอย่างเงี้ยลำเดียว ลากมาเรือโป๊ะมา4ลำเรือโป๊ะ3ลำอะไรเงี้ยลากมาแต่ว่าเขาจะมีโยงหน้าลำเดียวในช่วงนี้นะในช่วงนี้ที่เป็นฤดูปกติแบบนี้นะครับค่อนข้างจะ เพิ่งจะผ่านแล้งมาด้วยนะ มันก็จะมีโยงหน้าลำเดียวแต่ถ้าเป็นฤดูน้ำหลากโยงหน้าเข้ามาทีเดียวเลยนะครับ2ลำ3ลำ4ลำแล้วแต่พี่เขาจะจัดมานะ แล้วก็มาถึงตรงเนี้ยเขาจะมีเนี่ยที่เห็นอยู่ข้างหน้านะท่านผู้ชมนะซ้ายขวาจะมีเรือโยงอ่ะจอดอยู่นะครับเพื่อที่จะมาเป็นเรือส่งท้ายให้พวกพี่ๆเขานะนี่เราส่งพวกพี่ๆเขาตรงนี้นะครับแล้วก็ตามไปเจอเขาที่ตรงวังน้ำวน สุดท้ายแล้วของรายการนะครับปูพระเครื่องขอกราบอาราธนาคุณพระเดชพระคุณคุณหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะครับคุ้มครองปกปักรักษาผู้พี่นักเดินเรือทุกๆท่านนะครับท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับทำทุกภารกิจราบรื่นครับสวัสดีครับ